หิมะตกนะจ๊ะ เอ้ย คอมเอาตัว <laughs> เราจะเดินขึ้นบนเขา Schlosspark โอ้คุณโอ้กูพามาชมหิมะนะคะที่ Schloss Laupheim
Wow.
เป็นเมืองที่จาจาทำงานนะคะ พอดีวันนี้ Notdienst แล้วว่าง จาจาไม่ขับรถกลับบ้านก็เลยเดินขึ้นมา ชมพระราชวังเก่าแก่จ้า
Voll schön hier.
แก
Hier kann man so schöne Fotos machen.
Ja. Boah, echt cool, ne?
Ja.
แต่เนื่องจากว่าเขาปิดนะคะ ก็จะพาชมแค่ข้างนอกนี่แหละ ไม่ได้เข้าไปข้างในหรอก โอ้หิมะตก เพียบเลย อู้สวยงาม เราจะไม่เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเขาปิด เอามาเดินเล่นกันนะคะ <laughs> อันนี้เด็กนักเรียนที่คลินิกที่จะทำงานค่ะ สาวสวย เดินเดินเล่นหิมะกันค่ะทุกคนค่ะ เหมือนที่บ้านเราก็เดินอาบแดดเนาะ ที่นี่ไม่มีแดดค่ะ วันนี้ตอนนี้มีหิมะเราก็ลุยหิมะกันจ้า จ้าจ้าพาเดินดูหิมะนะคะทุกคนค่ะ สวยงามมากมายจ้า เป็น park นะคะ Schlosspark เป็นที่เดินพักผ่อนหย่อนใจหน้าร้อนของที่นี่กันโอ้กูมาอุ่นเถอะ
Jaja, wunderbar.
Geil.
โอ้ guck mal, wie schön hier. นี่คือเสน่ห์ของเมืองหนาวนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย <laughs> เดิน <laughs> ล่วง โอ้ สวยงามมากๆเลยค่ะ จาจาเอามาให้ชมค่ะ ออกมาเดินกันสองคนนะคะ พัก <laughs> Voilà.
Das Eis, guck mal, das Eis ist an.
Mhm.
Das Wasser ist vereist.
Oh, <laughs> มองขึ้นไปข้างบนสวยงาม หืม นี่นะคะ หน้าร้อนก็สามารถมาเดินเล่นได้นะคะที่ เอ่อ เล้าแพมนะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านจาจา จาจาทำงานที่นี่ วันนี้ ว่างก็เลยมาเดิน ถ่ายรูปหิมะตกให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนค่ะที่ ลำธาร แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ ต้องระวังถ้าตกลงไปก็อันตรายได้นะจ๊ะ อ๋อ อันนี้เป็นในเมืองนะคะ เล็กๆ เมืองไม่ใหญ่ ขึ้นกับเขตวิบรักอยู่นะคะ ที่เล้าแพม เดี๋ยวจาจาจะเดินกลับไป ที่ทำงานแล้วนะคะ ข้างหน้าคลินิกตอนนี้มี ก่อสร้างตึกอย่างขนาดใหญ่เลยนะคะ Beinahe gehen wir drüber.
Ja.
นะคะ ก่อสร้างอาคารอย่างใหญ่เลย Hey, hier ist schon schön.
Ja.
Ich habe nicht mal gesehen, das Brunnen, ne?
Hm?
Schön. เมื่อกี้เราเดินจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราจะเดินกลับที่คลินิก ด้านหน้าเนี่ยสถานที่ก่อสร้างนะคะ ตึกที่ทำงานของจาจาจะอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ ทุกคนข้างหลังนี้นะคะ ครับ <laughs> นี่นะคะ จาจาก็จะตึกนี้นะคะ ข้างบนเห็นสัญลักษณ์ไหมคะ นี่นะคะ คือที่ทำงานของจาจาค่ะ ฮัลโหล ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ นี่คือที่ทำงานของจาจาค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาชมนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ไม่ยาวมากเนาะ เดี๋ยวจาจาจะต้องกลับเข้าไปทำงานแล้ววันนี้Notdienst นะคะ ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติมาให้ชมกันค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับจาจาด้วยนะคะคลิปนี้ Jaja in Germany ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ